วิธีการใช้งานโปรแกรม clamwin antivirus นะคะ หลังจากติดตั้งโปรแกรมไปแล้ว ให้ไปที่เมนู All Program หาคำว่า clamwin antivirus นะคะ เมื่อขึ้นหน้าต่างนี้ให้ไปที่ไวรัสสแกนเนอร์ เมื่อขึ้นหน้าต่างนี้แล้วจะมีปุ่ม เมื่อขึ้นหน้าต่างนี้แล้วจะมีปุ่มอยู่ทั้งหมด 4 ปุ่มนะคะ สำหรับปุ่มนี้หรือปุ่ม Display Preference Window มีไว้สำหรับตั้งค่าโปรแกรม ซึ่งเมื่อจิ้มไปแล้วเนี่ยเขาจะขึ้นหน้าต่างนี้ ใช้สำหรับการตั้งค่าโปรแกรมนะคะ สำหรับปุ่มนี้เป็นการอัปเดตฐานข้อมูลไวรัส ซึ่งเราจะอัปเดตกันทุกๆ 5 วันนะคะ เพื่อเป็นการอัปเดตว่ามีไวรัสตัวไหนอะไรบ้างนะคะ สำหรับตัวนี้เป็นการสแกนไวรัสจากความจำของคอมพิวเตอร์นะคะ หรือ memory นะคะ และตัวนี้ก็คือตัวที่เราจะใช้บ่อยที่สุดการสแกนไวรัส บน Drive หรือไฟล์ที่เราต้องการนะคะ จากหน้าต่างนี้เนี่ย จะแสดงถึง Drive ที่เรามีนะคะ วิธีการใช้งานก็ไม่ยากให้เราเลือกเอาว่าเราจะใช้ Drive ไหน จิ้มไปที่ Drive นั้น แล้วกดสแกนค่ะ ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มา แล้วเขาก็จะสแกนไปเรื่อยๆ รอจนกว่าจะสแกนจบนะคะ สักพักหนึ่งนะคะ เมื่อสแกนไวรัสเสร็จแล้วก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ จากตรงนี้เนี่ยเราจะกด Save Report ก็ได้หรือ Close ไปเลยก็ได้ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเกิดมันไม่มีไวรัส ตรงนี้จะเขียนว่า Infect File เป็น0นะคะ พอมาเป็นอย่างนี้ปุ๊บแสดงว่าสแกนไวรัสเสร็จแล้วให้กดปิดหน้าจอนี้ เป็นอันเสร็จสิ้นโปรแกรมค่ะ ขอบคุณค่ะ